อ๋อ ครับขอบคุณครับ
จะมีหอยแมงภู่เนาะ
มีว่าแมงภูมีพักกัน
อ๋อ
แมงผู้ใส่แมงผู้อย่างเดียว
เขาเรียกเมนูอะไรนะ
หอยครกครับ
อ๋อ
คล้ายๆกับหอยทอด
เมนู อ๋อหอยครก
แต่มันมันทอดในรังนุ่มกรอบครับ
อ๋อ
ผมเองมันครับว่าต้องผมเองมัน มาเมนูใหม่
ถ้าเมนูไม่
ของเก่าเมนูมาทำไม
<laughs> นี่
หอยทอด
อันนี้หอยครกนะ อ่า ปลาซุปก็ใส่กล่องแบบนี้มีผักด้วย อ๋อ
ผมเองมันครับขออันต้องผมเองมัน
ได้มาจากไหนล่ะเมนูนี้
อ่าได้มาของตัวเองเลยครับ
อ๋อ
นานแล้วแหละ
คิดเองนะ <laughs>
นานแล้วเพิ่งหมัดมาลาวค่าย
อืม
ค่ายทัวร์อะไรเหมือนกันนะค่ายหัวพ่อ ร้าน ร้านนู้นก็ค่ายแล้วกันค่าย
อ๋อ ก็แต่ก่อนขายอยู่แล้วถึงหยุดไปนะ
ครับครับหยุดพักหนึ่ง
ก็เลยมาทำไม่
มาทำไม่ลาว
อ่า เมนูหอยครก อืม นี่ลูกค้าประจำมานี่
อ่าข้าวประจำมา
<laughs> โอเค
เด็กหัวพ่อนั่งเด็ก
เอานะ
หัวเล่มั่งไอ้นาเกียนมั่ง
อืม
ร้านฮัทก่อนกดกันร้านฮัทร้านฮัทต่างข้าวร้านฮัทนั่นนะ
นี่แก อ๋อนี่แกสุกแล้ว
ครับ
ปลากินก็คือกินกับอะไรนะน้ำจิ้ม
กินกับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มรสเด็ดครับ
อืม หอยครกหอยครก หอยครกตลาดช่อยของบางอะไรและลืมชื่อ
บางอย่างซีนครับผม
<laughs> บางอย่างซีน นี่ <laughs> กล่องละสามสิบ
ครับ
โอเค เมนูใหม่เมนูใหม่